สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อยากเจอก็จัดให้ทองพูนรับมือรุ่นน้องอาริฟศึก ONE Fight Night 24 ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 เตรียมระเบิดความมันสำหรับศึกใหญ่ ONE Fight Night 24 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ โดยล่าสุดมีการประกาศประกบคู่ระหว่างทองพูนพีเคแสนชัย นักชกทรงอย่างแบดวัย 26 ปีจากมหาสารคาม และอาริฟ ส.เดชพันธ์ มวยบู๊พลังสดวัย 20 ปี เชื้อสายไทยมาเลเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอนด์ สำหรับทองพูนพีเคแสนชัย นักชกจอมบู๊ดุเดือด จากค่ายพีเคแสนชัย เข้ามาชกใน ONE ลุมพินีตั้งแต่ปี 2566 โดยมีผลงานชนะ 3 ไฟต์รวด ซึ่งเป็นการปิดเกมแบบไม่ครบยกถึง 2 จาก 3 ไฟต์และคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐประมาณ 3,700,000 บาทได้สำเร็จ หลังจากนั้นเจ้าตัวได้รับโอกาสขึ้นชกบนสังเวียน ONE Fight Night มาแล้ว 3 ไฟต์มีผลงานชนะ 1 แพ้ 1 และไม่มีคำตัดสินอีก 1 ไฟต์โดยล่าสุดเพิ่งแพ้คะแนนซากเรียเอลจามารี นักชกโมร็อกโกในศึก ONE Fight Night 22 เมื่อ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ครั้งนี้เจ้าตัวจึงตั้งเป้ากลับมาล่าชัยชนะบนสังเวียนระดับโลกให้ได้ โดยรับคำท้าจากมวยรุ่นน้องอาริฟ ส.เดชพันธ์ที่เคยประกาศอยากวัดฝีมือด้วยก่อนหน้านี้ ในขณะที่อาริฟ ส.เดชพันธ์จากค่ายส.เดชพันธ์เริ่มต่อสู้ในรายการ ONE ลุมพินีมาตั้งแต่ปี 2566 มีผลงานที่สวยหรูชนะ 4 ไฟต์รวด และปิดเกมไม่ครบยกมากถึง 3 ครั้ง จนสามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐมาครองได้สำเร็จ โดยนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2567 อาริฟ ส.เดชพันธ์ยังค้นหาชัยชนะแรกไม่เจอ ซึ่งไฟต์แรกข้ามสายไปชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก แพ้คะแนนจางเปยเหมียนนักชกจีน ในศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนการต่อสู้ครั้งล่าสุด แพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับเอลิส บาโบซา คู่ปรับเก่าของทองพูนพีเคแสนชัย ในศึก ONE Fight Night 23 เมื่อ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์น่าจับตาเพราะทั้งสองคนต่างก้าวขึ้นมาจากศึก ONE ลุมพินี และเพิ่งแพ้มาในไฟต์ล่าสุดบนสังเวียน ONE Fight Night เหมือนกันแน่นอนว่าทั้งคู่มุ่งมั่นกลับมาแก้มือและพิสูจน์ตัวบนเวทีระดับโลก ในฐานะนักกีฬา ONE ต้องมาดูกันระหว่างทองพูนพีเคแสนชัย หรืออาลิฟ ส.เดชพันธ์ฝ่ายไหนจะคว้าชัยในไฟต์นี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ